หวัดดีค่ะทุกคนหวัดดีจากแคนาดานะคะ วันนี้มาแชร์สิ่งดีๆ เกี่ยวกับ เมียฝรั่ง นะคะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย คำว่าเมียฝรั่งเนี่ย วันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่เรามาอยู่ตรงจุดนี้แล้วนะคะ ก็เลย จำใจที่ จะต้อง ให้คนเขาเรียกว่าเมียฝรั่งนะคะ คืออย่างนี้นะคะ การมาอยู่ ต่างประเทศแล้วได้สามีฝรั่งเนี่ยนะคะ ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเมียฝรั่งแต่ทีนี้บางคนเนี่ยนะคะ ก็ไม่เก่งภาษา นะคะ มาได้สามีฝรั่งอะนะคะก็ด้วยหลายวิธีเนาะแต่ละวิธีแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันทีนี้ ก็ไม่ได้เก่งภาษานะคะอย่างยุรีเนี่ยตัวยุรีเองอ่ะก็ไม่ได้เก่งมากพอรู้เรื่องงูปลาปลาเท่านั้นก็มาเรียนเพิ่มเติมเอานะคะที่แคนาดานี่แหละหลังจากแต่งงานและได้ PR card แล้วก็มาเรียนเพิ่มเติมเอาแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ทำงานนะคะนี่แหละทีนี้ จะมาแชร์ว่า เป็นเมียฝรั่งแล้วไม่เก่งภาษาเนี่ยเราเริ่มทำงาน จากอะไรดีถึงจะโอเคแล้วก็ ใช้ชีวิตที่นี่อย่างมีความสุขได้อย่างเงี้ยนะคะมันก็ต้องทำงานนะเนาะอย่างขนาดยุรีเนี่ยเอาง่ายๆก็ ที่จริงอะอายุมากแล้ว ไม่ต้องทำงานก็ได้แต่เราอยู่บ้านเฉยๆอะเราเบื่อเราก็อยากมีเงินพิเศษที่จะใช้กับตัวเอง นะคะแต่สามีก็ให้บ้างนะคะให้บ้างให้ทุกเดือนนะคะแต่เราก็อยากมีเงินของเราเพื่อที่จะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันที่เราอยากได้เสื้อผ้ารองเท้าเครื่องสำอางอะไรเงี้ย บางครั้งไปขอเขาบ่อยๆอย่างเงี้ยก็เกรงใจเขาก็อยากทำงานเพื่อจะได้มีเงินของตัวเองนะคะ ทีนี้งานที่เมียฝรั่ง ไม่เก่งภาษาเนี่ยเริ่มจากอะไรบ้าง นะคะเริ่มจากงานอะไรอย่างเช่นงานแรกเลยเป็นงานโรงงานเขาเรียกว่างานโรงงาน ก็จะเป็นพวก เย็บผ้าอย่างเงี้ยนะคะ งานฟาร์ม นะคะเก็บผักเก็บ ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยนะคะ นี่แหละก็คืองานโรงงาน ที่เมียฝรั่งไม่ค่อยเก่งภาษาสามารถทำได้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือร้านอาหาร นะคะ ร้านอาหารเนี่ย ก็ ทำในครัวนะคะเป็นผู้ช่วยในครัวอย่างเงี้ยได้นะคะไม่ ภาษาก็ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำความสะอาด นะคะทำความสะอาดตามบ้านตามสถานที่ต่างๆตามโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือเป็นงานที่ เมียฝรั่งที่จะเริ่มต้นได้สำหรับ ยังไม่เก่งภาษาก็ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ อีกอาชีพหนึ่งเนาะก็คือ นวดนะคะ นวดแผนไทยนี่แหละค่ะ ตามทั่วๆไปต่างประเทศเนี่ยก็จะมี นวดพวกนวดเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะเป็นงานที่สำหรับเมียฝรั่งมาอยู่ต่างประเทศแล้ว ไม่เก่งภาษานะคะเริ่มต้นจากงานพวกนี้ได้ นะคะก็สรุปให้ฟัง ก็จะมีอยู่ 3-4 งานเนาะ งานแรก ที่พูดไปก็จะเป็นงาน โรงงานนะคะ หรืองานฟาร์ม 2งานร้านอาหารนะคะทำในครัวนะถ้าทำเสิร์ฟเดี๋ยวต้องใช้ภาษานะคะ แล้วก็ 3งาน ทำความสะอาดนะคะ 4งาน นวดนะคะอันนี้สี่อย่างเนี่ยนะคะ สำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาพอรู้เรื่องนะคะอย่างยุรีเนี่ยก็เริ่มต้นจากงานพวกนี้อย่างเช่น เคยทำงานฟาร์มมาก่อน แล้วก็ร้านอาหาร นะคะ ปัจจุบันนี้ก็มีงานประจำทำอยู่ที่ daycare อันนี้ก็ ทำกับฝรั่งหมดเลยนะคะนี่แหละค่ะเป็นงานที่ เมียฝรั่งที่มาอยู่ต่างประเทศแล้วภาษายังไม่เก่งนะคะแล้วก็ เรียนรู้ศึกษาไปตามชีวิตประจำวันก็คือจากการใช้ชีวิตกับสามีนะคะนี่กับพูดคุยกับเขาทุกวันเงี้ยเราก็จะได้นะคะเราจะได้ฝึกภาษาไปดูหนังดูทีวีคือรอบตัวเราให้ไปเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะแล้วก็ดู YouTube อะไรพวกนี้นะคะค่อยๆฝึกไปค่ะทุกคนไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งภาษาเราไม่สามารถที่มีสามีฝรั่งได้หรือ มาอยู่ต่างประเทศได้ค่ะเราฝึกไปบางคนเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมาอยู่ได้เลยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่อยากมาอยู่ต่างประเทศหรืออยากได้แฟนฝรั่งนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะเรื่องภาษาแต่ถ้าเกิดให้ดีก็เรียนรู้หรือศึกษาไปบ้างก็ดีเดี๋ยวนี้นะคะขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามขอบคุณมากค่ะ